สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า แล้วก็ผู้กำลังสิมาเป็น เอฟ ซี จ้า มากินยำมาม่าน้ำเยติ๋วจ้า ยำทะเลนะคะ ยำมาม่าทะเลเดือดจ้า มา โอ้ยแซ่บๆค่ะแซ่บๆ มาเด้อ กุ้งตัวใหญ่ๆเป้มๆจ้า นี่ค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆ หอยแครงตัวใหญ่ๆจ้า มา ยำทะเล เห็นไหมคะหมึก ใหญ่ๆเลย มาค่ะมา กินด้วยกันนะคะ
ใส่หมึกอันนั้นเด้นี่ ที่แม่เห็นบ่อืมที่ลวกอ่ะอืม
หมึกเออหมึกแบบเฮาซื้อนะ อืม
หมึกแช่แข็ง
จ้า สั่งมานะคะยำนี้ไม่ได้ทำเองนะคะวันนี้ยำปลาร้านัวจ้า อืม ยำทะเลปลาร้านัวใส่ มาม่า ยายก็จะตักแบ่งออกมาก่อนเด้อค่ะเด้อ อืม อืม เขามาสั่งปลาร้ายายติ๋วเองนะคะเจ้านี้จ้า ก็เลยไปอุดหนุนเขาหน่อย เราทำกินเองก็ทำได้จ้าเครื่องก็ครบจ้า แต่วันนี้ขอขอไปอุดหนุนเขาหน่อย <laughs> เขามาสั่งปลาร้านะคะ จ้ะ อร่อยอร่อยมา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  มากินด้วยกันค่ะ กุ้งดูสิคะ ไม่แพงนะคะ ร้อยห้าสิบค่ะมาม่าเรามาลวกใส่เองนะคะ อืม แล้วยายจะกระเถิบไปให้ลูกสาวนะคะ อืมเอา ยังไง ยายก็แบ่งถ้วยนี้เนาะ อ่าโอเค มาค่ะมาพี่น้องทุกคนทุกคน ยำปลาร้านัวนะคะ เขาจะสั่งยายติ๋วทีละสองโหลเลยนะคะ ไปไว้ ได้อาทิตย์หนึ่ง แซ่บ หอมแขก มาค่ะมา หอยแครง ว่าไม่ถุงมาใส่เปลือกหอยแครงนะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า อืม เผ็ดซีดซาดแล้วจ้ะ ว่าได้กินเผ็ดนานโอ้เสือย่าย <laughs> อืม หอยแครง มันก็กรอบดีจ้ะ มา ยำ
มามา
อืมยำมาม่า
รับจ้างล้างรถบ่ มึงจะเอารถไปเช็คสภาพ ฮะ ยังเมียนบ่แล้วปานนี้ว่าสามสี่มื้อ
แต่กลับมากับสามโมงสี่โมงอ่ะ เดี๋ยวไปเก็บขึ้นรถอยู่ไล่ไปนอนเทิงๆปุหลักน้ำลาน
แซ่บๆกันนะคะเด้อ
พอสิมาเหรอ
เออมาเสด็จมาแล้วก็สิไปพูดล่ะต้องที่ใส่ สิกลับมานอนนี่ต้องเดึก
เอารถมาจอดพี่เด้อ เอารถมาจอดหน้าบ้านนี่เด้อ
โอ้เผ็ดหลายจ้ะพี่น้องจ้า รสเสดิร์ดด้วยครับ ให้มันหายไข่วะสันยายติ๋วตัดเปลี่ยนหลังคาใหม่ได้ได้ตัดผมใหม่ <laughs> หล่อไหมคะ อืม แล้วติ๋วก็ขอจบคลิปจ้ะ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อที่เขามากิน ยำทะเลเดือดน้ำยายติ๋วจ้า love love ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย